งานฟรีนี่คนหลายมาก่อนนางหนามาซานางหลังสนามซัมนี่นะครับหม่องจอดรถกันน่าจะมาซานี่ประมาณสามกิโลจะย่างเข้ามา จนก็เตรียมความพร้อมนะครับมื้อแลง เดินทางมาเซนเนิ่นๆนะครับสนามซัมนี่แม่เวทีกินกับไปเกือบครึ่งสนามแล้วนะครับเป็นงานฟรีนะครับเบิงฟรีนะครับมีซอแอนอรดีมาพร้อม วันนี้มีไลฟ์สดที่กลุ่มปิดนะครับใน อี พี ที่สี่นะครับผู้ใดซื้อบัตรในกลุ่มปิดก็ก็สามารถรับชมได้เลยแล้วก็เบิงได้พร้อมไลฟ์สดในกลุ่มปิดโดยเอเย่น อุบลราชธานีครับมาไล่ให้เบิงสวัสดีสองร้อยห้าสิบสี่ท่านพี่น้องเขามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ได้เบิงพร้อมกันนะครับมิได้อีพออีเมลโอ้ยบาโดนฮอนไปฮอนไป นะครับเอาไล่เราเด้อนะครับกดแชร์ให้ ขอบคุณอีเมลทั้งผู้เขียวเด้อครับเพิ่นเลี้ยงอเมซอนเหมาอเมซอนเลี้ยงทีมงานอาจารย์นักดนตรีแล้วก็ทีมงานหมอลำนะครับเพิ่นโทรหาบอลนแต่เมื่อวานก็เลยได้จอด เอ่อ ไปหาเพิ่นนะครับอยู่ที่อเมซอน ผู้เขียวครับเพิ่นเลี้ยงนะเบิ่งไลฟ์สดบอลนอยู่ขอบคุณหลายๆเด้อแม่กินยาบกจกยาเบิดเงินค้ำกำเกี่ยวไหลคือ สวัสดีบอลนถึงเร็วหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลครับจากอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับเดินทางมา ลูกหลานเดินทางมาฮอดแล้วถือถือว่าร้อยกว่าโลนี่จิบจิบครับสำหรับทีมงานใจเกินร้อย สี่ร้อยโลก็แลนมาแล้วนะครับต่องาน ร้อยกว่าโลนี่จิบจิบมืออื่นนี่แฮงมอครับมืออื่น บอลนเบิ่งคิวงานแบบแบบน่าจะสารคามบ่ สารคามขอนแก่น สารคามขอนแก่นโคราชหนองบัว ที่บอลนเบิ่งแบบแบบ รอวันนี้มานานแล้วเพิ่นว่าเจอกันนะคะโอ้จังแม่นข่อยเจอเจ้าหรือเจ้าเจอข่อยเนาะ แม่ แม่สายทองบอนนเว้าถือคักลูกกรุงเทพฝนตกพี่ตายรอยเอ็ดเพิ่นว่าสวัสดีแม่สมพรฮอดจอดถึงแล้ว แสดงทางใดน้อแม่ทองสามื้อนี้หมอลำใจเกินร้อยครับหมอลำเรื่องต่อขอนลำเรื่องขอนแก่นหมอลำศิลปวัฒนธรรมหมอลำร่วมสมัย หมอลำขวัญใจพญาแถนนำคาราวานความม่วนความซื่นความสนุกสนานนะครับ มอบให้พี่น้องที่วัดอัมพานผลตำบลบ้านโคกครับ อำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นนะครับมื้อนี้มีซอแอนอรดีพร้อม ชมฟรีนะครับเบิงฟรีเด้อหนางานนะครับไม่เสียค่าบัตรนะครับเป็นงานบุญแจกเขา เจ้าภาพเพิ่นรวยพี่น้องเพิ่นจ้าง ใจเกินร้อยปะทะซอแอนอรดี เมื่อคืนก็คนหลายน่าจะ สามพัน สามพันห้าได้อยู่ครับที่วังสะพุง คนหลายอีหลีเมื่อคืนสวัสดีแม่พุทธาครับสวัสดีสามร้อยสี่สิบท่านสวัสดีแม่สมควรแม่การมณีแม่ สวัสดีแม่นงนุชแล้วก็แม่ทองหล่อครับกรุงเทพมหานครฝนตกแม่วิไลบอกว่า ลูกนนท์อย่าให้มีฝนเด้อสาแก้วยังบ่เบิดฝนเพิ่นว่าเมื่อวานก็ตกสวัสดีแม่กีนิกุลสีขอรภูมิฝนตกจ้า แม่วัชรีงานฟรีครับอยากไปเบิงอยู่ทางบ้านเฮาเด้เนาะแม่นครับบ้านเฮาหนาวแล้วพี่น้องนะครับลมหนาวแล้ว จักหน่อยก็ออกพรรษาลาพระเจ้านะครับลมหนาวมาแล้วก็ลอยประทีปจุดธูปจุดกระโพกกันแล้วนะครับออกพรรษาลาพระเจ้า เจอกันที่งานไหลเรือไฟนครพนมนะครับปีนี้คือเก่านะครับหม่องเก่า สวัสดีแม่หมูบ้านคงแล้วก็แม่รัตดาทนแสงครับ